แปด ข้อการเตรียมตัวก่อนทำศัลยกรรมตกแต่ง
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ฉันพงศ์ ศาสตรศาสตร์ที่สมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของ เอ่อทั่วๆไปนะครับ การเตรียมตัวที่เราจะก่อนที่เราจะทำศัลยกรรมตกแต่งเนี่ย ตอนนี้สมัยนี้หลายๆคนก็คิดถึงการทำศัลยกรรมตกแต่งใช่ไหมครับ หรืออาจจะแนะนำคนรอบข้างที่จะ เอ่อน่าจะไปทำส่วนนั้นส่วนนี้นะ เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้ว่าเราควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไร เพื่อให้เกิดอันตรายน้อยที่สุด หรือปลอดภัยที่สุด รวมทั้งผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับตัวเรานั่นเองนะครับ ข้อแรกหนึ่งนะครับ ต้องรู้จักตัวเองก่อน อันนี้สำคัญมาก หรือว่าจะเรียกว่าสำคัญที่สุดก็ว่าได้นะครับ ก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงส่วนไหน มากที่สุด เอาที่มากที่สุดก่อนนะครับ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ด้วย แล้วก็เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นถามตัวเองจริงๆ อ่า อยากทำอะไรมากที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็ให้ความจริง แล้วก็ความยุติธรรมกับตัวเองด้วยว่าเราทำอะไรได้แค่ไหนนะฮะ หน้าเราคนเอเชียจะไปให้ไปสวยเป็นแบบ ฝรั่งเป๊ะเลย คืออาจจะมีใส่ฝอบ้างนะครับ แต่ว่าก็อยากจะมันก็จะต้อง mix ให้มันเป็นเป็นเป็นตัวเองด้วย อาจจะไม่ คุณไม่ควรจะหวังอะไรที่มัน unrealistic หรือว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ ตาเรามันทรงไหน จมูกเราโครงเดิมเป็นอย่างไรนะครับ หน้าเราคล้อยจริงหรือยังที่จะต้องดึงจริงหรือยัง เป็นโครงสร้างเรา คางเราสั้นไปไหม หรือยาวไปจริงไหม เมื่อเทียบกับสัดส่วนอื่นของใบหน้าเวลาเราดูเนี่ย เราอย่าจำกัดดูเฉพาะส่วนที่เรานั่นจะต้อง relate หรือว่า เปรียบเทียบกับส่วนรอบๆด้วยนะครับ อย่างหน้าเนี่ยจมูกก็ไม่ใช่ดูแต่จมูก ถ้าเราอยากจะทำจมูกเราต้องดูว่าจมูกเราควรจะทรงไหนเมื่อเทียบกับส่วนอื่นของใบหน้านะครับ หรือว่าเราจะไปดูแบบหรือดาราอะไรที่ เป็นตัวอย่างนี้ก็ควรจะเป็นคนที่โครงหน้าคล้ายเรานะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นการสื่อสารกับแพทย์ได้นั่นเองเวลาเราเอารูปไปอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่มันอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเหมือนคนคนนั้นนะครับ ที่เราอยากจะเหมือน แต่ว่ามันก็เป็นการสื่อสารว่าเราอยากจะไปในทิศทางนี้นะฮะ แล้วก็อยู่บนส่วนของที่มันมีปัญหาที่มันควรแก้ไขและแก้ไขได้จริง ที่สำคัญคืออยู่บนพื้นฐานความจริงนะครับ ถ้าเราหวังในจุดที่มันเป็นไปไม่ได้ ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็รวมทั้งก็จะผิดหวัง แล้วก็แม้ว่าการกระทำศัลยกรรมตกแต่งนั้นมันอาจจะได้ผลดีปลอดภัยในในในเป็นปกติก็จริง แต่ว่าเราอาจจะไม่พอใจก็ได้นะครับ ข้อสอง ศึกษาข้อมูลต่างๆว่าส่วนที่ทำจะทำศัลยกรรมตกแต่งนั้นน่ะจริงๆแล้ววิธีการรักษาหรือวิธีผ่าตัดมันมีกี่วิธีนะฮะ และสิ่งที่เราต้องการเราควรทำวิธีใดนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลที่จะไปคุยกับแพทย์เพื่อให้ได้ข้อสรุปร่วมกัน แล้วก็เรารับได้ที่จะ ทำการ วิธีนั้นๆหรือว่า procedure นั้นๆนั่นเองนะครับ สาม แน่นอนครับ ศึกษาแพทย์และสถานที่ที่จะไปทำว่า มีชื่อนามสกุลจริงของแพทย์ไหมนะฮะตรวจสอบในเว็บแพทยสภาได้ถ้าเป็นชื่อนามสกุลจริงของแพทย์ที่เปิดเผยได้ก็จะตรวจสอบในเว็บแพทยสภาได้ถ้าแพทย์ผู้นั้นไม่สามารถเปิดเผย ชื่อจริงนามสกุลจริงได้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ ที่จะเป็นแพทย์เฉพาะทางซึ่งเขาไม่กล้าเปิดเผยนะครับ ถ้าคนเป็นผู้เปิดเผยเป็นตัวจริงก็มักจะเปิดเผยได้อยู่แล้วนะฮะ เวลาเช็คเนี่ยก็คือ สิ่งเราจะต้องดูว่ากลุ่มแพทย์ที่จะ อนุญาตให้มาผ่าตัดเราได้อย่างถูกต้องก็จะมีสามกลุ่มนะครับคุณหมอจะเรียงให้อย่างนี้คือ สามจุดหนึ่ง คือ มีวุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญศัลยศาสตร์ตกแต่งและเสริมสร้างซึ่งจะอยู่ในสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยแห่งประเทศไทยอันนี้คือชื่อสมาคมนะครับ เป็นสมาคมของทางศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับอย่างอย่างหมอเป็นต้นก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับหรือ สามจุดสอง เป็นวุฒิบัตรสสนาสิกแพทย์หรือลาลิงส์วิทยาเนี่ยนะครับเป็นผู้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางหูคอจมูก แต่ว่าจะต้องผ่านการอบรมที่ได้ประกาศนียบัตรทางศัลยศาสตร์ตกแต่งใบหน้าแล้วซึ่งเขาก็จะทำผ่าตัดเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับใบหน้านะครับ คือเป็นแพทย์หูคอจมูกนี่แหละ แพทย์หูคอจมูกเองเขาจะมี ส่วนที่จะต้องไปต่อหรือเป็นเฟลโลหรือว่าเป็น ได้ประกาศนียบัตรการทำศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแล้วนะครับก็ไม่ใช่การเป็นสมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งใบหน้าเท่านั้นนะฮะแต่ว่าควรจะมีใบอนุญาตที่เป็น ประกาศนียบัตรผู้เชี่ยวชาญทางศัลยศาสตร์ตกแต่งใบหน้าแล้วด้วยนะครับ สามจักษุแพทย์ที่ผ่านการอบรมจักษุวิทยาตกแต่งและเสริมสร้างแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าจบจักษุแพทย์อย่างเดียวส่วนใหญ่ถ้าจะไปทำเกี่ยวกับ ศัลยกรรมตกแต่งรอบดวงตาก็จะเป็นหนังตาบนตาล่างเนี่ยก็จะต้องไปต่อ เฉพาะทางลงไปอีกก็คือจักษุวิทยาตกแต่งและเสริมสร้างด้วยแล้วเหมือนกันนะครับจักษุแพทย์ทั่วๆไปก็อาจจะยังไม่ได้ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะมาจับทางนี้นะครับพอรู้จักแพทย์แล้วก็ดูสถานที่ของที่ทำงานของแพทย์ด้วยว่าในมาตรฐานที่ดีซึ่งถ้าเป็นแพทย์เฉพาะทางที่มีวุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเลือกอยู่ในสถานที่ที่ถูกได้มาตรฐานและถูกต้องอยู่แล้วเพราะเขาจะรู้ว่ามาตรฐานจริงๆแล้วมันต้องไม่ต่ำกว่าแบบไหนนะครับถ้าเปิดคลินิกเองก็จะต้องมักจะเป็นคลินิกที่มันมีมาตรฐานอยู่เพราะว่าเขาจะรู้ว่ามาตรฐานที่ต้องมีคืออะไรถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วจริงๆนะครับ ข้อสี่ ไปปรึกษาแพทย์ตรวจร่างกายส่วนที่จะทำนะครับจนได้ข้อมูลร่วมกันว่าจะต้องทำอะไรแบบไหนวิธีใด ใช้การผ่าตัดแบบยาชาเฉพาะที่หรือดมยาสลบซึ่ง ถ้าเป็นการดมยาสลบจะต้องมีการนอนค้างเพื่อมอนิเตอร์หลังตื่นอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมักจะเป็น ลักษณะของโรงพยาบาล นะฮะ ถ้าต้องทำหัตถการหลายอย่าง เช่น ถ้าต้องดมยาสลบนานๆ เช่นแพทย์บอกว่าต้องดมยาเกิน หกถึงสิบ ชั่วโมง อันนี้ถ้าเป็นไปได้ควรจะแบ่ง session นะครับ โดยเฉพาะในคนที่ทำหลายๆหัตถการ อาจจะแบ่งหัตถการหลักๆ ที่เป็นสองบริเวณเป็นใหญ่ๆเนี่ยอาจจะแบ่งวันผ่านะครับ วันแรกอาจจะทำหัตถการหลักอันนึงก่อน แล้วก็เว้นอีกสัก สองถึงสาม วันแล้วค่อยดมยาเพื่อทำหัตถการหลักอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นการทำหัตถการใหญ่ๆพร้อมกัน แล้วก็การผ่าตัดมันนานเกิน แปดถึงสิบ ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย เอ่อมักจะมีผลต่อร่างกายนะครับ ถ้าเป็นการที่ต้องดมยานานๆเกิน ยกเว้นว่ามันเป็นหัตถการหลักอย่างเดียวจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสองอย่างหรือว่าสามอย่างขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ควรจะทำพร้อมกัน เพื่อให้การดมยานั้นมันนานโดยที่ไม่จำเป็นนะฮะ การดมยาไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มีผลต่อร่างกาย แล้วก็ควรพิจารณาเรื่องนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าจะทำข้ามวันข้ามคืนกันได้เลย โดยไม่มีผลเสียใดๆ อันนั้นไม่ดีนะครับ ข้อห้า เมื่อเราทราบวิธีแล้วก็ต้องเตรียมตัวเรื่องสุขภาพที่จะผ่าตัดครับ ทั้งสุขภาพกายรวมทั้งสุขภาพจิตและใจของเราด้วย หมายถึงว่าถ้าเรามีโรคประจำตัว อย่างนั้นก็ต้องรักษาอยู่คงที่แล้ว อย่างเช่นความดันหัวใจโรคเลือดโรคไทรอยด์ปอดหรืออย่างอื่นๆเนี่ยนะครับ แต่ว่า ถ้าอยู่ระหว่างการรักษานะครับ การผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนั้นจะไม่ทำการรบกวนการรักษาโรคนั้นๆนะครับ ถึงจะทำได้นะฮะ นอกจากนี้ถ้ามีอาหารเสริมต่างๆ รวมถึงยา โดยเฉพาะพวกยาละลายลิ่มเลือดหรือยาที่ต้องทานอยู่จะต้องบอกแพทย์ให้หมดนะครับว่าทานอะไรอยู่บ้าง จะได้รู้ว่ามันมีอะไรที่จะต้องหยุดบ้างอย่างเช่น การทานน้ำมันปลาหรือ fish oil โอเมก้าสาม วิตามิน อี นมผึ้ง โสม หรือมีผสมผสมของ คิว เท็น อย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้องหยุดนะฮะก่อนที่จะผ่าตัดอย่างน้อยประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเป็นต้นไป หรือทางตรงข้ามถ้าเป็นหัตถการที่นานๆ แต่ว่ามีการเรามีการใช้ฮอร์โมน อย่างเช่นผู้ที่จะแปลงเพศก็มักจะมีการใช้ฮอร์โมนอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับ การใช้ฮอร์โมนเพศหญิงเหล่านี้ตรงข้ามจะมีลักษณะของเลือดลิ่มเลือดแข็งตัวเร็วกว่าปกติ ซึ่งจะ อาจเกิดลิ่มเลือดอุดตัน อาจจะเป็นจากที่ขานะครับ แล้วก็หลุดไป อุดส่วนต่างๆ เช่นเลือดเส้นเลือดในปอดหรือว่าในสมองซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ อันนี้ถ้ามีฮอร์โมน take อยู่เป็นประจำเนี่ยอาจจะต้องงดก่อนผ่าตัดอย่างน้อย สิบถึงสิบสี่ วันก็จะดีกว่านะครับ ส่วนยาต่างๆที่เป็นการรักษาโรคเนี่ยมักจะทานได้ตามปกติ นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเป็นหัตถการใหญ่ๆแบบดมยาสลบแพทย์ จะต้องนะฮะมีการให้ตรวจสุขภาพก่อน จะมีการเจาะเลือดตรวจเอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่นหัวใจอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไปที่ไหนแล้วบอกว่าเขาจะดมยาคุณโดยที่เขาไม่ขอตรวจสุขภาพหรือว่าไม่เช็คสุขภาพคุณเลยก็เดินกลับออกมานะครับ แสดงว่ามันไม่ใช่ที่ที่ถูกต้องนักนะฮะ หก ครับ เตรียมเรื่องเวลานะครับ ถ้าตกลงจะผ่าตัดวันนั้นวันนี้การลางานที่จะหยุดในช่วงนั้นน่ะมีได้แค่ไหน ลักษณะงานเราเป็นการที่จะต้องใช้ร่างกายส่วนที่เราจะต้องทำผ่าตัดมากแค่ไหน ต้องกะเวลาพักให้ดีนะครับ ควรจะได้มีเวลาก่อนถึงจะค่อยทำ โดยเฉพาะลักษณะการรีบทำเพื่อไปออกงานนู้นงานนี้นะครับ อย่าหวังว่ามันจะหายหรือสวยเป๊ะในเวลาที่กระชั้นชิดนะครับ อันนี้มักจะ ไม่สำเร็จตามที่คิดเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ควรจะเว้นไปแล้วก็ไปออกงานออกอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วมีเวลาจริงๆก็ค่อยมาทำนะครับ หรือว่ามีเวลาที่แพลนไว้แล้วจริงๆนานพอสมควรก่อนที่จะ ออกงานนั้นหรือว่าเตรียมตัวเพื่องานนั้นอย่างน้อยก็ควรจะ สองถึงสาม เดือนขึ้นไปนะครับ เจ็ด ถามแพทย์ด้วยว่าในการดูแลหลังผ่าตัดชนิดนั้นนะเราจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะ มี มีส่วนไหนที่แพทย์หรือว่าทางโรงพยาบาลจะให้มาแล้ว หรือว่าเราจะต้องเตรียมตัวเองยังไงบ้างนะครับ บางอย่างต้องซื้อเตรียม ถ้าซื้อเองได้ถูกกว่าก็จะได้เตรียมกันนะครับ อย่างเช่นการประคบเย็น ก็มาใช้ประคบเย็นหลักๆเป็นบริเวณที่ผ่าตัดนะครับ อาจจะมีซื้อตัวที่ประคบไว้เสริม ถ้าแพทย์ให้มาแล้วก็อาจจะต้องซื้อเสริมไว้เพื่อเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อลดอาการบวมโดยเฉพาะ สองถึงสาม วันแรกนะครับ ถ้าประคบดีๆเนี่ยบวมก็จะน้อยครับ ส่วนการประคบอุ่นนั้นส่วนใหญ่มักจะเริ่มทำสลับกับประคบเย็นได้หลังประมาณหนึ่งสัปดาห์ไปแล้วนะฮะ เพื่อให้การแข็งตัวของเลือดนั้นมันคงที่แล้ว อย่าเพิ่งประคบตั้งแต่แรกๆนะครับ อาจจะทำให้เกิดการบวมแล้วก็มีเลือดออกเพิ่มขึ้นได้นะฮะ อันนี้ประคบอุ่นมันจะเราจะไปโฟกัสไอ้ส่วนที่มันเป็นเลือดออกใต้ผิวหนังที่มันเป็น คงที่แล้วอาจจะเป็นส่วนแข็งๆม่วงๆเขียวๆอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อให้มันไลซ์หรือว่าให้มันละลายไปได้เร็วขึ้นนะครับ แต่มักจะควรจะทำหลังหนึ่งสัปดาห์เป็นต้นไป นะครับ อนอกจากนี้เนี่ยการประคบอุ่นนะฮะหมอย้ำว่าควรจะใช้น้ำอาจจะเป็นน้ำที่น้ำอุ่นมากๆจากในห้องน้ำอาจจะไม่ควรจะเป็นถึงขนาดน้ำต้มนะฮะมันอาจจะร้อนเกินไปเพราะว่าบริเวณที่ผ่าตัดเราอาจจะยังชาอยู่อย่างเช่นการดึงหน้าหรืออะไรเงี้ยพวกนี้เราจะชาอยู่แล้วเราจะไม่รู้มันอาจจะเบิร์นหรือว่า ทำให้พองหรือว่าผิวหนังตายได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ตัวนั่นเองว่ามันร้อนแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นการฉีดไขมันบริเวณไหนเนี่ยเราไม่แนะนำให้ประคบเย็นบริเวณนั้นเพราะว่าเราต้องการให้เส้นเลือดมาเลี้ยง ถ้าประคบเย็นตั้งแต่แรกๆเนี่ยเส้นเลือดมันจะหดตัวใช่ไหมครับส่วนที่เป็นบริเวณที่ฉีดภายในจะเป็นฉีดไขมันนะครับจะเป็นข้อยกเว้นว่า เราจะไม่ประคบเย็นอาจจะเว้นสัก สองถึงสาม วันเราค่อยเริ่ม ประคบอุ่นได้อย่างนั้นจะดีกว่านะครับ ข้อแปดข้อสุดท้ายนะฮะการเตรียมตัวแผนการเดินทางนะไม่ควรขับรถเองนะครับมีคนมารับจะดีที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าการมีการพักในโรงพยาบาลก็ควรจะมีคนเฝ้านะฮะถ้าเป็นไปได้แล้วก็ หลังผ่าตัดการเดินทางไม่ได้กี่วันโดยเฉพาะการขึ้นเครื่องบินนะครับส่วนใหญ่ถ้าหลังผ่าตัดควรจะขึ้นถ้าจะขึ้นเครื่องบินจริงๆควรจะต้องหลังเจ็ดวัน เจ็ดถึงสิบ วันไปแล้วนะฮะถ้าแพทย์ไม่บอกอะไรเลยนะบอกว่าเสร็จแล้ว กลับบ้านได้เลย สองถึงสาม วันขึ้นเครื่องบินไปได้เลยอะไรเงี้ยหรือไปตัดไหมที่ไหนก็ได้อันนี้ไม่ใช่ลักษณะที่เป็นแพทย์เฉพาะทางหรือเป็นแพทย์ที่ ถูกต้องแล้วก็เป็นห่วงคนไข้นะฮะก็พิจารณาที่จะถอยออกมาจะดีกว่านะครับอันนี้เป็นหลักๆคร่าวๆที่ในในลักษณะของการเตรียมตัวของการผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนะครับผมหวังจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการเตรียมตัวแล้วก็เพื่อให้ได้ผลที่ดีนะครับในการศัลยกรรมตกแต่งนั้นๆโอเคใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าคุณหมอหาหัวข้อที่จะมาคุยกับเพื่อนๆต่อไปอีกนะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง